เว้าเรื่องความจนบ่มีไผอยากปรารถนา คันจนแล้วบ่เฮ็ดบ่รู้จักหา รอจนฮอดชาติหน้าก็ยังจนคือเก่า บางคนว่าแม่นแหล้วผู้บุญพาวาสนาเพิ่นดีว่าซั้นว่า บุญวาสนาคนมันต่างกัน แข่งบุญแข่งวาสนานั่นมันแข่งยากว่าซั้นว่า นั่นมันเป็นข้อแก้ตัวของคนเว้าเข้าข้างเจ้าของ คนขี้คร้านเว้าตามตรงเลยครับพี่น้อง ผู้เพิ่นมีบุญพาวาสนาส่งดี เพิ่นก็เกิดจากการเฮ็ดการกระทำคือเก่านั่นล่ะครับ คันบ่เฮ็ดบ่สร้างไว้สิเอาบุญวาสนาไสมานำส่งเจ้าของแม่นบ่ครับ คันในปัจจุบันชาตินี้คันบุญวาสนาเจ้าของบ่ดี คันรู้ตัวแล้วก็รู้จักเฮ็ดรู้จักสร้างปัจจุบันให้ดี เฮ็ดไว้หลายหลายครับ บุญวาสนาจั่งสิหลายคือเพิ่น เห็นผู้อื่นได้ดีก็รู้จักแสดงความยินดีนำเพิ่นแหน่ อย่าสิไปอิจฉาเพิ่นหลาย สั่วเพิ่นสิเฮ็ดดีได้ได้ประมาณนั้นได้ประมาณนี้ เพิ่นก็เฮ็ดมาคักเฮ็ดมาหลายคือกันครับ ถ้าเจ้าของอยากได้ดีก็เฮ็ดดีให้มันได้คือเพิ่นครับ เพราะความดีบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ดอกครับ แล้วก็เว้าถึงความดีกับความมั่งมีมันคนละอย่างกันครับ แยกประเด็นให้ออกเด้อ บางคนก็ได้เนาะ คนจนจนแต่ว่านิสัยนี่ดีคักก็มี เฮ็ดแต่ความดีก็มี แต่ว่าคนรวยรวยนี่ มักสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นก็มีเยอะแยะถมไปเป็นเป็นข่าวให้เห็นอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นอย่าไปเหมารวมผู้อื่น อย่าไปเหมารวมกันเบิดว่าคนจนก็สิเป็นคนดีตลอด คนรวยก็สิเป็นคนบ่ดีตลอด มันเป็นไปบ่ได้ครับ คนเรามันแตกต่างกัน สิไปเว้าให้ผู้อื่นเป็นแบบนั้น ผู้อื่นเป็นแบบนี้ เคยอยู่สัมผัสกับเขาแล้วติครับ ผู้อื่นเว้ามาได้ยินมาฟังมาบ่เคยสัมผัสกับตัวตนที่แท้จริงของเขา อย่าพึ่งฟ้าวด่วนตัดสินใจอุปนิสัยว่าเขาเป็นจั่งใด อย่าไปฟังความข้างเดียว มันบ่แคร์กับคนที่ถูกเว้าพื้นครับพี่น้อง คนที่มักเว้าพื้นคนอื่น ส่วนหลายแล้วก็เห็นมาก็เป็นคนขี้อิจฉาทั้งนั้นล่ะแม่นบ่เจ้าว่า ผู้อื่นเป็นจั่งซั้น ผู้นั้นเป็นจั่งซี้ บ่มีดีจักอย่างแม่นดีอยู่กับของอยู่คนเดียวเท่านั้นล่ะ สุดท้ายแล้วผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็ช่างครับพี่น้อง อย่าสิไปฟังความคนหลาย ไผสิดีสิชั่วก็ช่างเขา แต่ว่าเราเฮ็ดของเราให้มันดีก็เป็นพอครับ คนอื่นสิเห็นหรือบ่เห็นก็ช่างครับ เฮ็ดหยังไปใจเราย่อมรับรู้ใจของเราเอง ว่ามันสิผิดสิชั่วเราก็รู้อยู่แก่ใจ แล้วเราสิไปเฮ็ดอิหยังให้มันถูกใจคนทุกคนบนโลกใบนี้มันก็เป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่าต่างคนต่างความคิด ถ้าเรารู้จักว่าเราเฮ็ดแล้วมันบ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด เฮ็ดแล้วเราสำบายใจเราก็เฮ็ดไปโลดครับพี่น้อง
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่บนโลกใบนี้ครับ มันก็ต้องอยู่กับผู้คนมากมายอยู่แล้วครับ สิจนสิมั่งสิมีสิดีสิรวยเราก็อยู่ที่ตัวเราครับ อยู่ที่การเฮ็ดการสร้างของเราเอง อย่ามัวแต่สิไปโทษสิ่งแวดล้อมไปโทษผู้นั้นผู้นี้แล้วก็ของบ่เฮ็ดอิหยังจั่งซี้มันก็บ่เข้าท่าเดะเนาะครับ อยากได้ดีก็ต้องหมั่นขยันคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็สิ่งดีดีมันก็สิเข้ามาหาเราโดยปริยายเองครับพี่น้อง บางครั้งอุปสรรคขวากหนามขวางกั้นมันก็เยอะแยะมากมายซะเหลือเกิน มันเป็นเครื่องพิสูจน์วัดของเราว่าหัวใจเราสิเข้มแข็งได้ส่ำใด เพราะเมื่อใดที่เราสำเร็จสัมฤทธิ์ผลได้ตามที่เราปรารถนาไว้มันสิเป็นความภูมิใจเอิบอิ่มมากมายมหาศาลเฮ็ดให้เรารู้ว่าความสำเร็จความที่เราปรารถนามันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน ท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตให้คนคิดดีพูดดีทำดีขอให้พบแต่สิ่งดีๆสมพรดังความมุ่งมาดปรารถนาทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้องอยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ